คืนที่ฝนตก เขาบังคับให้ฉันฆ่าลูกในท้องของตัวเอง ฉันหนีออกจากบ้านกลางสายฝนด้วยหัวใจที่แตกสลาย2 ปีต่อมาฉันกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อร้องไห้ ฉันกลับมาเพื่อเอาคืน และเพื่อความจริงที่เขาไม่อยากให้ฉันรู้ บ้านสามีบังคับทำแท้งฉันหนีไปกลางสายฝน2 ปีต่อมา กลับมาเอาคืน เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคาบ้านไม้เก่า กลิ่นดินเปียกชื้นลอยเข้ามาในจมูก ร่างของฉันสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความกลัว เขายืนอยู่ตรงหน้า สายตาเย็นชาเหมือนใบมีด คำพูดของเขาแทงลึกกว่าเสียงฟ้าผ่า เอาเด็กออกซะมันไม่ควรเกิดมา หัวใจฉันเหมือนแตกเป็นเสี่ยง มือกุมท้องแน่น น้ำตาไหลปนกับหยาดฝน เสียงร้องของฉันจมหายไปในความมืด คืนนั้นฉันวิ่งหนีออกมา เท้าเปล่ากระทบพื้นโคลน สายฟ้าฉีกฟ้าเป็นเส้นยาว ฝนเย็นเฉียบซัดเข้าหน้า แต่ฉันยังวิ่ง วิ่งโดยไม่หันกลับ2 ปีผ่านไป เสียงฝนในคืนหนึ่งกลับมาเตือนความจำ แต่คราวนี้ฉันกลับมา ในมือถือกล่องเล็กๆที่บรรจุบางสิ่งที่เขาไม่อาจลืม บ้านหลังนั้นยังเหมือนเดิม ไฟสลัวสะท้อนบนผนังที่แตกร้าว ประตูไม้ส่งเสียงดังเอียดเมื่อฉันผลักเข้าไป กลิ่นควันบุหรี่คละคลุ้ง เสียงแก้วตกแตกบนพื้นเมื่อเขาเห็นฉัน เธอกลับมาทำไม เสียงเขาสั่นแต่แฝงด้วยความโกรธ ฉันยิ้มบางๆ น้ำฝนไหลจากผมลงมาตามแก้ม ฉันกลับมาเพื่อให้เธอจำได้ว่าสิ่งที่เธอทำมันยังไม่จบ สายฟ้าแลบสว่างวาบ เงาของฉันทอดยาวบนผนัง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือของเขาสั่น ในตาของเขาเริ่มมีแววของความกลัว ฉันวางกล่องลงบนโต๊ะ เปิดฝาอย่างช้าๆ เสียงเปิดฝากล่องดังก้องในห้องที่เงียบสนิท ภายในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เปื้อนด้วยลายมือที่เขาเคยเขียนเองเมื่อ2 ปีก่อน ฉันขอโทษที่ไม่สามารถเป็นพ่อที่ดีได้ เสียงลมหายใจของเขาหยุดชะงัก เขามองฉันราวกับเห็นผี แต่ฉันยังยืนอยู่นั่น ในแสงสลัวของสายฟ้า พร้อมเสียงฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาถอยหลังช้าๆ จนหลังชนกับผนังเย็นเฉียบ เสียงหายใจของเขาเริ่มถี่ ดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนก ฉันก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว ฝ่าเท้าสัมผัสน้ำฝนที่ไหลนองพื้น กลิ่นอับของบ้านผสมกับกลิ่นความกลัวที่คละคลุ้งอยู่ในอากาศ เธอต้องการอะไร เสียงของเขาสั่นเหมือนคนหมดเรี่ยวแรง ฉันเงียบ เพียงมองตรงไปที่เขา หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงฟ้าคำรามนอกบ้าน ฉันแค่ต้องการให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เธอพรากไปมันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว เขาพยายามหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นแห้งแล้งเหมือนคนพยายามกลบความกลัว เธอบ้าไปแล้ว2 ปีนี้เธอหายไปไหนมา ฉันเงยหน้ามองเพดานที่มีรอยรั่ว หยดน้ำฝนตกลงกระทบพื้นทีละหยด แต่ละหยดเหมือนเสียงเวลาที่เดินช้าและทรมาน ฉันอยู่ในที่ที่ไม่มีใครตามหา อยู่กับความเจ็บปวดทุกคืน อยู่กับเสียงร้องในหัวที่ไม่เคยหยุด เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว เธอต้องการเงินใช่ไหมต้องการให้ฉันชดใช้เหรอ ฉันส่ายหน้า เงินของเธอไม่มีค่า มันซื้อคืนความเป็นแม่ของฉันไม่ได้ สายลมพัดหน้าต่างกระแทกผนัง เสียงดังจนแก้วบนโต๊ะสั่น ไฟในบ้านกระพริบวูบ เงาเราสองคนสั่นไหวไปพร้อมกัน ฉันยกกล่องใบเล็กขึ้น ภายในมีสร้อยลูกปัดสีฟ้า ของขวัญที่ฉันเคยเตรียมไว้ให้ลูก ก่อนวันที่เขาบังคับให้ฉันไปที่คลินิก เขามองสร้อยนั้นนิ่ง ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียง ฉันมองเขา ภาพวันเก่ากลับเข้ามาในหัวเหมือนหนังสั้นที่เล่นซ้ำ ฉันเห็นตัวเองนั่งอยู่ในห้องสีขาว เสียงเครื่องมือหมุนเบาๆ มือของหมอเย็นเฉียบแตะลงบนท้องฉัน ในวินาทีนั้นหัวใจฉันเหมือนถูกฉีกออก ฉันหลับตา กลับมาสู่ปัจจุบัน เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำไม่หยุด เขายังยืนอยู่ตรงหน้า แต่ตอนนี้เขาดูเล็กลง เหมือนเงาที่กำลังจะถูกกลืนหายไป เธอจะทำอะไร เขาพูดเสียงแผ่ว เธอจะฆ่าฉันเหรอ ฉันหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นจนแม้แต่ตัวฉันเองยังขนลุก ไม่ฉันจะไม่แตะต้องเธอ แต่เธอจะต้องอยู่กับสิ่งที่เธอทำ เหมือนที่ฉันอยู่มาก่อนหน้านี้ ฉันเดินไปที่ประตู แต่ก่อนจะก้าวออกไป ฉันวางภาพถ่ายเล็กๆไว้บนโต๊ะ ภาพอัลตราซาวด์ใบเดียวที่ฉันยังเก็บไว้ เขาหยิบมันขึ้นมาดู มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ ในภาพนั้นมีเพียงเงาร่างเล็กๆที่ไม่เคยได้ลืมตาดูโลก เขาทรุดตัวลง เสียงสะอื้นหลุดออกจากปาก เสียงนั้นดังปนกับเสียงฝนที่กระหน่ำไม่หยุด ฉันเดินออกมาจากบ้าน ลมหนาวพัดผ่านผิว ฝนเย็นไหลตามร่างเหมือนหยดน้ำตาที่ไม่มีวันหมด แต่ครั้งนี้ ฉันไม่ได้หนี ฉันเดินจากไปอย่างสงบ ทิ้งอดีตไว้ในเงามืดของบ้านหลังนั้น พร้อมเสียงร้องไห้ของชายคนหนึ่งที่เพิ่งเข้าใจคำว่าสูญเสียเป็นครั้งแรกในชีวิต ถนนหน้าบ้านเต็มไปด้วยน้ำฝนที่ขังเป็นแอ่ง ฉันเดินเท้าเปล่าไปตามทางดินที่เริ่มกลายเป็นโคลน เสียงรองเท้าของฉันกระทบพื้นเปียกดังแฉะแฉะ ทุกย่างก้าวคือการสลัดอดีตที่เคยพันธนาการหัวใจ ลมหายใจของฉันกลายเป็นไอเย็นในอากาศ ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเหลือเพียงแสงฟ้าผ่าที่ฉายว่าผ่านฟ้า ฉันมองกลับไปครั้งสุดท้าย บ้านหลังนั้นยืนเงียบในความมืด เหมือนสัตว์ร้ายที่หมดเรี่ยวแรง แต่ในความเงียบนั้นฉันรู้ เสียงร้องไห้ของเขายังคงดังสะท้อนอยู่ข้างใน2 ปีที่ผ่านมาฉันใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเล็กๆทางเหนือ ทำงานในร้านกาแฟริมแม่น้ำ ผู้คนที่นั่นไม่รู้เรื่องของฉัน พวกเขาคิดว่าฉันเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาที่มาจากต่างถิ่น แต่ทุกคืนเมื่อเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี ฉันจะสะดุ้งตื่น ภาพวันนั้นจะย้อนกลับมาเสมอ เสียงของเขาคำสั่งเย็นชา เอาเด็กออกซะ มันก้องในหัวจนแทบหายใจไม่ออก ฉันเคยพยายามลืม พยายามให้อภัย แต่ทุกครั้งที่เห็นหญิงท้องเดินผ่าน หัวใจฉันจะปวดจนแทบขาด ความรู้สึกผิดไม่ใช่ของฉันเพียงคนเดียว มันเป็นของเขา แต่เขาไม่เคยรู้สึกเลยสักนิด จนกระทั่งวันหนึ่ง จดหมายฉบับหนึ่งมาถึงในร้าน ไม่มีชื่อผู้ส่ง เพียงข้อความสั้นๆว่า เขากำลังจะแต่งงานใหม่ มือฉันสั่นขณะถือจดหมาย ภาพของเขาและหญิงอีกคนลอยเข้ามาในหัว รอยยิ้มของเขารอยยิ้มที่ฉันเคยรู้จักดี มันกลับกลายเป็นไฟที่เผาใจฉันให้ร้อนระอุ ฉันรู้ว่าฉันต้องกลับไป ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เขาได้เจอกับสิ่งที่เขาหลบหนีมาตลอด และคืนนี้ฉันทำสำเร็จ ฉันไม่ต้องพูดคำขู่ ไม่ต้องใช้อาวุธ เพียงความจริงเท่านั้นที่เพียงพอจะทำลายเขา เสียงฟ้าร้องห่างออกไป ฝนเริ่มซา ฉันเดินถึงป้ายรถเมล์เก่า แสงไฟจากหลอดนีออนสั่นๆส่องลงบนพื้นเปียก ฉันหยุดพักหายใจยาว รู้สึกเหมือนแบกอะไรบางอย่างออกจากอกได้ในที่สุด ในมือฉันยังถือสร้อยลูกปัดสีฟ้า มันเปียกแต่ยังคงเงาวาว ฉันยกมันขึ้นมาดูใต้แสงไฟ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ แม่ทำได้แล้วนะ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ กลิ่นฝนค่อยๆหายไป ฉันรู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะยังไม่ง่าย แต่หัวใจของฉันไม่ถูกพันธนาการอีกต่อไป และในบ้านหลังนั้น ชายคนหนึ่งยังคงนั่งอยู่คนเดียวในความมืด มือของเขากำภาพอัลตราซาวด์ไว้แน่น เสียงฝนที่ตกจากชายคายังไม่หยุด แต่มันไม่ใช่ฝนธรรมดา มันคือเสียงของความทรงจำที่ไม่มีวันถูกชะล้างออกไปจากใจของเขาอีกเลย ขณะรถเมล์แล่นออกจากป้าย ฉันมองฝนสุดท้ายของคืนนี้ผ่านกระจก หยดน้ำเกาะเป็นทางยาว แต่ในแสงไฟเล็กๆของเมืองไกล ฉันเห็นแววของอิสรภาพ และความสงบที่ฉันตามหามานานกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง รถเมล์คันเก่ากลิ่นน้ำมันโชยอบอวนในอากาศ ที่นั่งด้านหลังเต็มไปด้วยรอยขาดของเบาะหนัง เสียงเครื่องยนต์ดังครืดคราดกลืนไปกับเสียงฝนที่ยังโปรยบางเบา ฉันนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนยาวทอดผ่านทุ่งหญ้าที่เริ่มมีหมอกลอยขึ้น แสงจากเสาไฟสองข้างทางสะท้อนในน้ำฝน เหมือนเส้นแสงที่พาฉันออกจากอดีตทีละน้อย หัวใจฉันเต้นช้าลง แต่ทุกครั้งที่หลับตาภาพของเขายังลอยมาในความคิด ชายคนนั้นที่ครั้งหนึ่งฉันเคยรักจนหมดหัวใจ ชายคนนั้นที่ทำให้ฉันกลายเป็นเงาในชีวิตตัวเอง เสียงฝนบนหลังคารถดังติ๊กติ๊กติ๊ก ฉันวางมือลงบนหน้าท้องของตัวเอง พื้นที่ว่างเปล่าที่เคยมีชีวิตเล็กๆเติบโตอยู่ในนั้น ความทรงจำมันยังอุ่นแม้เวลาจะผ่านไป2 ปี ฉันไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้อีกครั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ น้ำตาไหลช้าๆตามข้างแก้ม มันไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะฉันเริ่มเข้าใจว่าการให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขา มันคือเพื่อฉันเอง รถเมล์แล่นผ่านสะพานไม้เล็กๆ ใต้สะพานนั้นคือแม่น้ำที่เอ่อเต็มเพราะฝน ฉันมองเห็นเงาตัวเองสะท้อนในผืนน้ำมืด ในเงานั้นมีหญิงคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงที่เคยกลัวเคยอ่อนแอ ตอนนี้เธอยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ข้างๆมีหญิงชรานั่งมองฉัน เธอยิ้มอย่างอบอุ่นพลางเอ่ยเบาๆ ลูกฝนแบบนี้ทำให้นึกถึงตอนสาวๆเลยนะ ฝนมันเย็นแต่บางทีก็ชะล้างสิ่งสกปรกในใจคนได้ ฉันยิ้มกลับ คำพูดนั้นเหมือนปลอบหัวใจที่เหนื่อยมานาน ใช่ค่ะมันชะล้างได้จริงๆ รถเมล์จอดที่ตลาดเล็กๆกลางเมือง แสงไฟจากร้านริมทางส่องลอดเข้ามาในรถ กลิ่นหอมของข้าวโพดต้มและน้ำขิงอุ่นๆลอยมาแต่จมูก ฉันรู้สึกหิวเป็นครั้งแรกในหลายวัน ฉันลงจากรถ ฝนหยุดตกแล้วเหลือเพียงละอองบางๆลอยในอากาศ พื้นเปียกสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ผู้คนเดินสวนกันไปมาพร้อมเสียงหัวเราะจางๆ ฉันซื้อข้าวโพดหนึ่งฝัก นั่งลงบนม้านั่งไม้เก่าใต้ต้นโพ รสหวานของข้าวโพดละลายในปาก ความอบอุ่นจากไอร้อนแผ่วเบาเข้ามาในอก บนถนนอีกฟากหนึ่ง เด็กชายตัวเล็กวิ่งเล่นกับแม่ของเขา เสียงหัวเราะของเด็กดังแว่วเข้ามาในหู หัวใจฉันสถานเล็กน้อย แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความเศร้า มันคือความคิดถึงที่อ่อนโยน ฉันมองพวกเขา แล้วหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นดินกลิ่นฝนและกลิ่นชีวิตใหม่ผสมกันในอากาศ ฉันรู้แล้วว่าการกลับมาเอาคืนในครั้งนี้ ไม่ใช่การทำลายเขา แต่เป็นการคืนอิสรภาพให้กับตัวฉันเอง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เบอร์ที่ไม่คุ้นปรากฏบนหน้าจอ ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับ สวัสดีครับ คุณคือคุณพิมพ์ใช่ไหมครับ เสียงชายแปลกหน้าเอ่ยอย่างสุภาพ ผมชื่อหมอเกริกครับจากคลินิกที่คุณเคยมาเมื่อ2 ปีก่อน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทันที เสียงฝนที่หยุดไปกลับเหมือนเริ่มตกอีกครั้งในหูฉัน เกิดอะไรขึ้นค่ะ ฉันถามเสียงสั่น ปลายสายเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะพูดต่อ ผมขออนุญาตแจ้งเรื่องหนึ่งนะครับ มีเอกสารทางการแพทย์บางอย่างที่เราค้นพบใหม่ เกี่ยวกับกรณีของคุณในวันนั้น คุณอาจต้องมาพบผมด้วยตัวเองครับ มือฉันเย็นเฉียบ เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงพร่าไกลๆ คำพูดของเขาก้องในหัว เอกสารทางการแพทย์เกี่ยวกับวันนั้น ฉันเงยหน้ามองฟ้าที่มืดลงอีกครั้ง เมฆฝนก่อตัวใหม่เหนือเส้นขอบฟ้า ลมเย็นพัดผ่านผม ขนลุกสู้ขึ้นตามต้นคอ บางอย่างกำลังรอฉันอยู่ บางอย่างที่ฉันยังไม่รู้ว่ามันคือความจริงหรือคำโกหกครั้งใหม่ ฉันยืนขึ้น กำสร้อยลูกปัดสีฟ้าแน่นในมือ แล้วก้าวไปบนถนนที่ยังเปียกน้ำฝน ในหัวมีแต่คำเดียวที่ดังชัดเจน ฉันต้องรู้ ฉันยืนนิ่งอยู่กลางถนนที่เงียบสงัด สายลมพัดแรงจนผมปลิวสะบัด เสียงโทรศัพท์ยังดังอยู่ในหู แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงเกินกว่าจะได้ยินคำพูดอื่น หมอเกริก ชื่อที่ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิต ชายคนนั้นคือหมอที่ทำแท้งให้ฉันเมื่อ2 ปีก่อน เขาคือเสียงสุดท้ายที่พูดกับฉันในห้องสีขาว ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงในความมืด ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง ความทรงจำเริ่มไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว กลิ่นยาฆ่าเชื้อ แสงไฟนีออนเย็นเฉียบ เสียงเครื่องมือหมุน และความเจ็บปวดที่เหมือนร่างกายถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆคุณพิมพ์ได้ยินไหมครับ เสียงของหมอดังลอดออกมาจากโทรศัพท์อีกครั้ง เอกสารที่เราพบมันอาจเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเคยเชื่อ ฉันกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เปลี่ยนทุกอย่างหมายความว่ายังไงคะ เขาเงียบไป ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจทางปลายสาย ก่อนที่เขาจะพูดช้าๆ ผมอยากให้คุณมาที่คลินิกพรุ่งนี้เช้า บางเรื่องมันไม่ควรอธิบายผ่านโทรศัพท์ สายตัดไป ทิ้งไว้เพียงเสียงลมที่พัดลอดซอกตึก ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอีกนาน ฝนเริ่มตกอีกครั้ง ละอองฝนเล็กๆกระทบแก้มเหมือนมือเย็นๆที่แตะปลอบ หัวใจฉันปั่นป่วน ในความมืดของค่ำคืนนี้ คำถามเดียววนเวียนอยู่ในหัว ถ้าไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด และวันนั้นเกิดอะไรขึ้นจริง เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าหม่นเหมือนยังไม่อยากสว่าง ฉันนั่งอยู่บนรถสองแถวมุ่งหน้าไปคลินิกเก่าในตัวเมือง สถานที่ที่ฉันเคยสาบานว่าจะไม่มีวันกลับมาเหยียบอีก คลินิกหลังนั้นตั้งอยู่ในตรอกแคบ ป้ายสีซีดจางจนแทบมองไม่เห็นชื่อ ประตูเหล็กเปิดครึ่งหนึ่ง กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงเหมือนเดิม ทุกก้าวที่เดินเข้าไปทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น คุณพิมพ์ใช่ไหมครับ หมอเกริกยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ เขาดูแก่ขึ้นผมเริ่มขาวแซม แต่แววตายังจริงจังเหมือนเดิม ฉันพยักหน้า คุณบอกว่ามีบางอย่างอยากให้ฉันรู้ เขาพยักหน้าช้าๆ เชิญครับเข้ามาคุยในห้องดีกว่า ห้องเล็กๆที่ฉันเคยผ่านมาในวันนั้นยังคงอยู่ เตียงเหล็กตัวเดิม ม่านสีฟ้าที่ซีดลง ทุกอย่างเหมือนหยุดเวลาไว้ตรงจุดนั้น หมอเปิดแฟ้มเอกสาร วางกระดาษไม่กี่แผ่นลงบนโต๊ะ นี่คือรายงานจากวันนั้นครับ ฉันก้มลงอ่าน หัวใจเหมือนหยุดเต้น ชื่อของฉันอยู่บนนั้น วันเวลาตรงกับวันที่ฉันจำได้ แต่ในบรรทัดถัดมา มีบางอย่างผิดปกติ การผ่าตัดไม่สำเร็จเต็มรูปแบบ ไม่สามารถยืนยันการสิ้นสุดของการตั้งครรภ์ได้ ฉันเงยหน้ามองเขา หมายความว่ายังไงคะ เสียงฉันแทบไม่ออก หมอถอนหายใจ วันนั้นมีเหตุฉุกเฉินไฟฟ้าดับกระทันหัน เครื่องมือขัดข้องผมจึงสั่งหยุดทันที แต่คุณหมดสติไปก่อนที่ผมจะบอก เมื่อคุณตื่นขึ้นทีมพยาบาลแจ้งว่าทุกอย่างจบแล้ว ผมเองก็เชื่อแบบนั้นมาตลอด จนกระทั่งเราเจอเอกสารตรวจเลือดที่เหลืออยู่ในคลังข้อมูล ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเสียงพร่า คุณกำลังจะบอกว่าเด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ หมอพยักหน้าชาๆ ตามข้อมูล มีผู้หญิงอีกคนมารับตัวทารกไปหลังเหตุการณ์นั้น1 วัน เธออ้างว่าเป็นญาติของคุณ มือของฉันเย็นเฉียบ เสียงหัวใจเต้นดังในหู ภาพทุกอย่างหมุนวนในหัว วันฝนตก การหนี ความเจ็บปวด ทั้งหมดนั้นอาจไม่ใช่จุดจบอย่างที่ฉันคิด ฉันพูดเสียงแผ่ว คุณจำได้ไหมคะผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร หมอเปิดแฟ้มอีกเล่ม ดึงภาพจากกล้องวงจรปิดขาวดำเก่าๆออกมา ภาพนี้เบลอแต่คุณอาจจำได้ เขาวางรูปบนโต๊ะ ฉันมอง แล้วเลือดในกายเหมือนหยุดไหล หญิงในภาพยืนอุ้มผ้าห่อเล็กๆ แม้ภาพไม่ชัดแต่ฉันจำดวงตาคู่นั้นได้ดี มันคือแม่ของเขา แม่ของสามีฉัน มือของฉันสั่นจนแฟ้มเกือบหล่น หมอมองหน้าฉันอย่างเป็นห่วง ผมเสียใจที่ต้องบอกคุณแบบนี้ แต่เด็กคนนั้นอาจยังมีชีวิตอยู่ ฉันกระพริบตาถี่ๆ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ฝนด้านนอกเริ่มตกอีกครั้ง เสียงหยดน้ำกระทบกระจกเหมือนเสียงหัวใจที่สั่นระรัวในอก ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่าจบไปแล้ว มันเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันกำสร้อยลูกปัดสีฟ้าแน่น แสงฟ้าแลบผ่านกระจกหน้าต่าง และในใจของฉันมีเพียงคำเดียวดังชัดเจน ลูกของฉันยังอยู่ที่นั่น มือของฉันสั่นเทา หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆจนแทบกลบทุกอย่างในหัว แต่ในความวุ่นวายนั้นมีเพียงคำเดียวที่ชัดเจน ลูกของฉันยังอยู่ที่นั่น ฉันเงยหน้าขึ้นมองหมอเกริก น้ำเสียงของฉันสั่น แต่เต็มไปด้วยแรงที่ฉันเองก็ไม่รู้มาจากไหน คุณแน่ใจหรือคะว่าแม่ของเขาเป็นคนพาเด็กไป หมอพยักหน้าช้าๆ ใช่ครับเราตรวจสอบเอกสารลงชื่อรับตัวเด็กออกจากคลินิก ชื่อผู้รับระบุว่ารัชนีอัครเดชา ใช่ไหมครับเธอเป็นญาติของคุณ ฉันพยักหน้าอย่างช้าๆ รัชนีแม่ของสามีเก่า หญิงที่ฉันเคยพยายามเอาใจยิ่งกว่าแม่แท้ๆของตัวเอง หญิงที่พูดกับฉันด้วยรอยยิ้มเย็นชาในวันที่ฉันกำลังอ่อนแอที่สุด และเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเห็นฉันมีค่าพอ จะเป็นแม่ของหลานเธอ เธอบอกกับคุณว่าเป็นญาติของฉันใช่ไหมคะ ครับตอนนั้นเธอมาพร้อมเอกสารประจำตัวครบถ้วน และบอกว่าได้รับอนุญาตจากครอบครัวคุณให้รับดูแลเด็กแทน ฉันหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นแห้งและขม เธอวางแผนไว้ทั้งหมดทุกอย่างตั้งแต่ต้น การบังคับการขู่การผลักให้ฉันไปทำแท้ง เพราะเธอไม่ต้องการให้หลานมีแม่อย่างฉัน แต่เธอไม่ฆ่าลูกของฉัน เธอขโมยเขาไป เด็กอยู่ที่ไหนตอนนี้ข้าหมอช่วยบอกฉันที หมอส่ายหน้าอย่างหนักใจ เราพยายามติดตามแล้วครับแต่ข้อมูลในระบบถูกลบไปเกือบหมด เอกสารที่เหลืออยู่เพียงเท่านี้ ผมคิดว่าคนที่ลบคือเธอเอง ฉันกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม มือกำสร้อยลูกปัดสีฟ้าแน่นราวกับมันคือสิ่งเดียวที่ยึดฉันไว้กับโลกใบนี้ หมอมองฉันด้วยสายตาเห็นใจ ผมรู้ว่ามันยาก แต่ถ้าคุณจะเริ่มหาความจริงผมยินดีช่วยเท่าที่ทำได้ เด็กคนนั้น ถ้ายังมีชีวิตอยู่เขาน่าจะอายุประมาณ2 ขวบครึ่งตอนนี้คำว่า2 ขวบครึ่ง เหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจฉันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันพยักหน้าเบาๆแล้วลุกขึ้น ขอบคุณค่ะหมอฉันต้องไปแล้ว เขาจะพูดอะไรบางอย่างต่อแต่ฉันไม่รอฟัง ฉันผลักประตูออกจากคลินิก ลมฝนพัดใส่หน้าจนแสบตา แต่ฉันไม่หยุดเดิน ฉันเดินไปตามถนนสายเก่าที่เคยหนีจากที่นี่เมื่อ2 ปีก่อน ตอนนั้นฉันหนีไปด้วยความกลัว แต่วันนี้ฉันกำลังกลับมาด้วยความตั้งใจ ภาพในหัวไหลย้อนกลับมาเป็นฉากๆ วันที่แม่เขาเดินเข้ามาหาฉันในห้องนอนหลังรู้ว่าฉันท้อง เสียงเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง ลูกของแกไม่ควรเกิดมาในตระกูลนี้ ฉันจำได้ดี เธอพูดพลางยิ้มเหมือนกำลังบอกเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้ทุกถ้อยคำของเธอกำลังกลายเป็นไฟที่ลุกไหม้ในอกฉัน ฉันหยุดอยู่หน้าบ้านเก่าหลังนั้นอีกครั้ง บ้านที่ฉันหนีออกมาในคืนฝนตก บ้านที่ฉันเคยร้องไห้จนหมดน้ำตา ไฟในบ้านเปิดอยู่ ม่านสีครีมไหวเบาๆตามแรงลม และที่ระเบียงเธอยืนอยู่ แม่ของเขา รัชนี เธอยังดูสง่างามเหมือนเดิม ผมรวบเรียบเสื้อคลุมไหมสีเทาอ่อน แต่เมื่อสายตาเราสบกัน ฉันเห็นบางอย่างในดวงตาของเธอ ความตระหนกวูบหนึ่งที่เธอพยายามซ่อน พิมพ์เธอพูดช้าๆเสียงเรียบเหมือนเดิม เธอกลับมาทำไม ฉันก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝนตกเบาๆกลบทุกเสียงรอบข้าง ฉันมาหาสิ่งที่เป็นของฉัน เธอหัวเราะในลำคอ ของเธอ เธอไม่มีอะไรเหลือที่นี่แล้ว ฉันมองตรงเข้าไปในตาเธอ เด็กคนนั้นอยู่ที่ไหน รอยยิ้มของเธอค้างอยู่บนใบหน้า แต่ดวงตาแข็งขึ้นทันที เธอพูดเรื่องอะไร ฉันไม่ตอบ ฉันแค่เปิดกระเป๋าหยิบกระดาษจากหมอเกริกวางลงบนโต๊ะไม้ตรงระเบียง เสียงฝนกระทบกระดาษเบาๆ ตัวอักษรเริ่มเลือนจากหยดน้ำ แต่คำว่าชื่อผู้รับ รัชนีอัครเดชายังชัดเจน สีหน้าของเธอซีดลง มือที่ถือแก้วชาเริ่มสั่น ฉันยกสร้อยลูกปัดสีฟ้าขึ้นมา นี่คือของที่ฉันทำให้ลูก ก่อนที่พวกคุณจะพรากเขาไป เธอถอยหนึ่งก้าว เธอไม่เข้าใจ มันไม่ใช่อย่างที่คิด งั้นอธิบายสิ เสียงฉันดังแข็ง ฝนตกแรงขึ้น ฟ้าผ่าฉีกฟ้าเป็นเส้นขาว เธอหันหน้าออกไปทางลานกว้าง น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตาที่ฉันไม่เคยเห็นอ่อนแอมาก่อน เพราะลูกชายของฉันจะไม่ยอมรับเด็กคนนั้น เขาจะทำร้ายมันเหมือนที่ทำกับเธอ ฉันต้องพามันไปเพื่อช่วยมันไว้ ฉันยืนนิ่ง เสียงหัวใจเต้นในอกกลายเป็นเสียงเดียวที่ฉันได้ยิน แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ฉันถามเสียงแผ่ว เธอหลับตาแน่น อยู่กับคนที่ฉันไว้ใจ แต่เธอไม่ควรตามไปพิมพ์ อย่าทำลายสิ่งที่ฉันปกป้องไว้เลย ฉันหัวเราะทั้งน้ำตา สิ่งที่คุณปกป้องไว้ไม่ใช่เขา แต่คือความลับของคุณเอง เธอมองฉัน สายตาฉันแข็งเหมือนเหล็ก บอกมาค่ะเขาอยู่ที่ไหน เสียงฟ้าผ่าอีกครั้งดังสนั่น เธอกลั้นหายใจก่อนเอ่ยเบาๆ หมู่บ้านวังน้ำลึกสุดขอบเขตจังหวัด เด็กคนนั้นอยู่ที่นั่นพิมพ์ แต่ถ้าเธอไปชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีก ฉันมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยทั้งความกลัวและแรงศรัทธา มันไม่เหมือนเดิมตั้งแต่วันที่คุณพรากลูกฉันไปแล้ว ฉันหมุนตัวเดินฝ่าฝนออกจากบ้าน เสียงเธอร้องตามหลังมา พิมพ์ เธอไม่เข้าใจ มันมีบางอย่างที่เธอยังไม่รู้ แต่ฉันไม่หยุด ฉันวิ่งไปตามถนนที่เปียกน้ำ เสียงฝนกลบทุกอย่าง ในมือฉันสร้อยลูกปัดสีฟ้ากระทบกันเบาๆ เหมือนเสียงหัวเราะเล็กๆของเด็กคนหนึ่ง เสียงที่ฉันจะไม่มีวันหยุดตามหาอีกต่อไป ฉันนั่งอยู่บนรถไฟสายเก่าที่มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านวังน้ำลึก เส้นทางทอดผ่านภูเขาและหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกบาง เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางเป็นจังหวะช้าๆเหมือนหัวใจที่เริ่มเต้นนิ่งลงหลังพายุ ในมือนั้นฉันยังคงกำสร้อยลูกปัดสีฟ้าไว้แน่น มันอุ่นในฝ่ามือราวกับมีชีวิต เหมือนมันกำลังพาฉันไปยังที่ที่ควรไป เมื่อรถไฟหยุดที่สถานีเล็กๆกลางป่า ฉันก้าวลงท่ามกลางอากาศเย็นและกลิ่นฝนจางๆ รอบข้างเงียบสงัดมีเพียงเสียงจักจั่น และเสียงน้ำไหลจากลำธารใกล้ๆ หมู่บ้านอยู่ไม่ไกลจากสถานี ฉันเดินไปตามทางดินที่เต็มไปด้วยใบไม้เปียก หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะกลัวอีกต่อไป บ้านไม้หลังเล็กๆปรากฏอยู่สุดทาง มีเสียงเด็กหัวเราะดังลอดออกมาพร้อมเสียงหญิงชราเรียกเบาๆ ฉันหยุดอยู่ตรงรั้ว มองผ่านช่องไม้ที่เปียกฝน ภาพที่เห็นทำให้ขาฉันสั่น เด็กชายตัวเล็กในเสื้อสีฟ้า ผมหยักศกเล็กน้อย เขากำลังวิ่งเล่นอยู่กับลูกสุนัข รอยยิ้มของเขาเหมือนใครบางคนในกระจกที่ฉันเห็นทุกเช้า หญิงชราที่นั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านเงยหน้าขึ้น สายตาของเราสบกัน ในดวงตาคู่นั้นไม่มีความแปลกใจ มีเพียงความเข้าใจเงียบๆ ราวกับว่าเธอรอวันนี้มานานแล้ว เธอลุกขึ้นเดินมาหาฉัน มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาอ่อนโยน เธอคือแม่ของเขาใช่ไหม ฉันพยักหน้า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หญิงชรายิ้มบางๆแล้วเอ่ยเบาๆ เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เขารู้ว่าแม่ของเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง ทุกคืนก่อนนอนเขามักพูดว่า แม่อยู่ใต้ดาวดวงนั้นใช่ไหมครับ ฉันยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลพราก เธอหันไปเรียกเด็กชาย หนู มานี่สิมีคนอยากเจอ เด็กชายหันมามอง ดวงตาใสบริสุทธิ์จ้องมาที่ฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาเดินเข้ามาช้าๆ หยุดอยู่ตรงหน้าฉัน ป้าเป็นใครครับ ฉันคุกเข่าลง ยิ้มทั้งน้ำตา ป้าคือคนที่รักหนูที่สุดในโลก เขาเอียงคอมองฉันอย่างสงสัย ก่อนยื่นมือเล็กๆมาจับสร้อยลูกปัดในมือฉัน สวยจังครับเหมือนของผมเลย ฉันเบิกตากว้าง เขาชูสร้อยอีกเส้นขึ้นมา ลูกปัดสีฟ้าเหมือนกันทุกเม็ด เพียงแต่เส้นนั้นดูเล็กกว่าเหมาะกับข้อมือเด็ก หญิงชรายิ้ม แม่ของสามีเธอฝากมันไว้ให้เขา ก่อนจะจากไปเมื่อเดือนก่อน เธอบอกฉันว่าถ้าเธอกลับมาเมื่อใดให้ส่งต่อให้ลูกของเธอ ฉันยืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด ความโกรธความเจ็บความแค้นที่เคยอัดแน่นในใจ ค่อยๆสลายไปพร้อมเสียงหัวเราะของเด็กตรงหน้า ฉันสวมสร้อยบนข้อมือเล็กๆของเขา สองเส้นลูกปัดกระทบกันเบาๆ เหมือนหัวใจสองดวงที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านเมฆ กลิ่นฝนจางลงเหลือเพียงกลิ่นสดชื่นของดินใหม่ ฉันอุ้มลูกขึ้น เขาหัวเราะ เสียงนั้นชัดเจนเหมือนเสียงชีวิตที่กลับคืน ฉันมองขึ้นฟ้า เมฆขาวลอยผ่านไปช้าๆ แม่กลับมาแล้วนะ ฉันกระซิบเบาๆ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าเรื่องราวของฉันไม่ได้จบลงด้วยการล้างแค้น แต่มันจบลงด้วยการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ของหัวใจที่เคยแตกสลาย เสียงหัวเราะของลูกชายดังแว่วท่ามกลางแสงแดด ฝนที่เคยพรากฉันออกจากเขา บัดนี้กลับกลายเป็นฝนที่พาเรามาพบกันอีกครั้ง ในวันที่ท้องฟ้าเริ่มสว่างเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี